ขึ้นโครงแล้วครับลำนี้เป็นเรือไฟโชว์นะครับจากอบจ.นะครับ ศิลปินเรือไฟกานี่ครับกำลัง ซอยกัน อย่างขมักเขม้นนะครับ สร้างโครงสร้างของเรือไฟให้ออกมาแข็งแรงเลยก็ สวยงามโอ้ background วิวด้านหลังก็งามขนาด วิวภูเขานะครับมีหมอก โอ้บ่แม่นฝนสิมาแล้วบ่ครับผมระดับแม่น้ำโขงนี่เพิ่มนะครับ เพิ่มขึ้นเร็วขนาด ครับนี่ครับบรรยากาศ ก่อนงานไหลเรือไฟล่าสุดนะครับมื้อนี้ก็วันที่10 12 กันยานะครับ งานไหลเรือไฟก็8ถึง18ตุลาคมนะครับวันไหลประกวด หรือว่าไหลใหญ่กับวันออกพรรษาวันที่17นะครับ17ตุลาคม